เอาละครับกลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยอดซีเล็กและซีเล็กเดลี่นะครับโปรโมชั่นนิพนธ์วัสดุวันนี้ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอิฐบล็อกก้อนละ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์รับบัตรเครดิตทุกธนาคารมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนและมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนส่งฟรีทั่วประเทศที่นิพนธ์วัสดุเยื้องๆโรงพยาบาลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า สาม กดหนึ่งเชิญครับ
ก็ผลการให้คะแนนเมื่อสักครู่นี้ครับกรรมการทั้งสามคนก็เห็นพ้องต้องกันครับให้ฝ่ายแดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดนะครับก็คือขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองก็มาได้ช่วงไปปลายยกห้านั่นแหละครับแหมจุดพลิกผันไปทางด้านเพชรก้านทองมาดีๆไปสะดุดนิดหนึ่งทีนี้ก็ ไม่กลับเลยครับ แต่ว่ามาดูคู่นี้น่าสนใจมากคุณประสิทธิ์ล้างตากันนะ
ตามต่อนะครับสองคู่ผ่านไปนะครับศึกเจ้ามวยไทยของเราในวันเสาร์ที่สองธันวาคมก็คือวันนี้นะครับ สองคู่ผ่านไปในไฟแลบฝุ่นตลบไปแล้วนะครับมาตามต่อคู่ที่สามคู่ไฮไลท์ของศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้แก้มือล้างตาครับทางด้านของ NamPongNoi Sor Sommai เคยแพ้มาเมื่อสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ วันนี้ได้โอกาสแก้มือล้างตานั่นแหละครับซ้ายมือของจอทีวีครับแบ่งออกเป็นสองเฟรมเรียบร้อยแล้วครับ คนที่ขึ้นไปบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับ NamPongNoi ก็คือคุณกรุงนะครับ กรุงเทคโนพ่อบ้านของค่ายมวยสอสมหมายออกขวัญเมืองครับหรือว่ากรุงไกลไกลนุกูลนะครับผู้จัดการค่ายมวยสอสมหมายออกขวัญเมืองส่วนทางด้านของบัวเขียวภูเก็ตไฟครับได้อดีตนักชกชื่อดังครับ ทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์บริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของบัวเขียวครับเอาละครับก่อนชมเกมการแข่งขันไปทำความรู้จักกับทั้งคู่กันก่อน NamPongNoi Sor Sommai ยี่สิบหกปีจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับล่าสุด ไปพลิกชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดลพบุรีมาครับ มีคุณสมหมายสกุลเมตตาเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีคุณเงาะบางกะปิเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์เออขออภัยครับเป็น ผู้สนับสนุนนะครับ มีคุณตั้มสอสมหมายเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับส่วนทางด้านของบัวเขียวภูเก็ตไฟครับ ยี่สิบห้าปีจาก สหรัฐอเมริกานะครับ ล่าสุดเสมอกับนาวาเอกสอสมหมายเพื่อนร่วมค่ายของ NamPongNoi แหละครับมีคุณเล็กแสงมรกตเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีแอนนาเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟครับที่ภูเก็ตครับอาจารย์
ครับชื่อจริงเขาก็คือ Jalill Barnes นะครับอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่มลรัฐโอไฮโอเขาบอกมาอยู่เมืองไทยสี่ปีแล้วถามว่าทำไมพูดไทยชัดแจ๋วก็บอกมีแฟนเป็นคนไทย <laughs> อ่าก็แน่นอนครับเพราะมาอยู่ใกล้ชิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ดูครับว่าเที่ยวที่แล้วนั้น เบียดเอาชนะไปได้เที่ยวนี้ NamPongNoi ก็บอกว่าแหมมันยังคาใจอยู่นะอ่าได้นั่นมามาก่อนเลยนะครับ ก็เตรียมล้างตาเต็มที่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะช้ำมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ว่าต้องดูกันฟิตซ้อมดีทั้งคู่ครับ
อากาศต้องบอกว่าบัวเขียวภูเก็ตไฟครับก็เคยมาขึ้นเวทีในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แฟนมวยคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเขาอยู่ในเมืองไทยมาสี่ปีอย่างที่อาจารย์เรียนไปครับ ตอนมาเมืองไทยครั้งแรกๆนู้นแหละครับขึ้นไปเชียงใหม่ครับไปอยู่ที่สันกำแพงนะครับค่ายมวยวอสันใต้
เออ ครับ
ไปฝึกวิทยายุทธกับทางด้านของมานะศักดิ์วินสินชัยครับอาจารย์
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่จำได้ละพอบอกวอสันใต้ปั๊บนึกออกเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ห่างหายไปจริงๆแล้วบัวเขียวเนี่ยใครไม่รู้นะครับถ้าไม่เห็นตัวก็จะนึกว่าคนละคนกันนะครับบัวเขียว เมืองไทยมีสองคนบัวเขียวปอเปาอินนะครับ นั่นก็เขาว่าเป็นมวยใหญ่น้ำหนักเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นเวทใหญ่นะครับ
อ่าอันนี้น่า
ก็มีบัวเขียวมีบัวขาว
ครับ ครับ
บัวขาวนี่เป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับก็ต้องบอกว่าบัวเขียวปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สองคนอย่างที่อาจารย์เรียนไปแต่ว่าชื่อบัวเขียวในวงการมวยเมืองไทยไม่เยอะนะครับอาจารย์
ครับ ครับ ไม่เยอะไม่เยอะจริงๆแกน่าจะเปลี่ยนเป็นบัวดำมากกว่านะมันจะมีบัวขาวบัวเขียวบัวดำ อะไรอย่างเงี้ยก็ตาม
บัวชมพู
ถามว่าทำไมชื่อบัวเขียวเขาบอกเขาชี้ไปที่สีผิวของเขาโอ้ยเฮ้ยก็บอกอย่างงี้มันดำผมบอกไม่ใช่เขียวอะไรดำจนเขียว
อ่า
คุยอะไรเล่นก็คุยสนุกครับอ้าวยิงขวาไปก่อน
ใช่ครับเป็นคนอารมณ์ดีนะครับทางด้านบัวเขียวแล้วคุยเก่งคุยสนุกนะครับ
ครับ ถูกต้อง
อ่ะก็ เรียกว่าพื้นฐานมวยไทยดีมากเรียนท่านผู้ชมไว้ตรงนี้เลยนะครับเขาเคยชนะทางด้าน
ครับ
NamPongNoi มาแล้วครั้งหนึ่งแข้งขวามาหมดยกที่หนึ่งชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาครับ จังหวัดเลยนะครับเชียงคานฮิลรีสอร์ทจังหวัดเลยครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนนสเหล่าแพทย์ รุ่นที่สามทับ สองหกนะครับทุกท่านเข้าร่วมพบปะสังสรรค์นะครับในวันที่แปดธันวาคมนี้ครับที่เชียงคานฮิลรีสอร์ทจังหวัดเลยครับอาจารย์
อ่ะไปไปดูกัน
อาจารย์ไปมาแล้วนี่
อ่ะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วครับพิษณุโลกหนุกหนานกันดีเจอกันร้อยคนอายุเบ็ดเสร็จเจ็ดพันกว่าปีโอ้โหที่ขนาดไหน
แสดงว่าเจ็ดสิบขึ้นนะทั้งนั้นนี่
ครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่มีเยอะครับอ่ะไปบนเวที ฝ่ายแดง NamPongNoi Sor Sommai นะครับ จากน้ำพองขอนแก่นน้ำเงินบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับมาจากสหรัฐอเมริการัฐโอไฮโอนะครับ แล้วก็ซ้อมอยู่ภูเก็ตไฟท์คลับจังหวัดภูเก็ตอ้าวมา หนักๆแรงๆลองจับตาดูนะครับ มวยต่างชาติที่ชกมวยไทยทุกวันนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เมื่อสองสามปีก่อนเคยพูดไว้ว่าต่อไปเนี่ยเผลอๆคนไทยอาจจะต้องไปเป็นลูกศิษย์ฝรั่งก็ได้นะครับตอนนี้ก็ก็เริ่มมีแล้วล่ะ เพราะว่าต่างชาติเขามาเขาศึกษาจริงจังนะครับ การออกอาวุธเรื่องเรื่องของ สภาพร่างกายวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาจะนำเข้ามาใช้เยอะ แต่ก็เป็นที่น่ายินดีคุณประสิทธิ์ว่าทุกค่ายหลายๆค่ายมวยไทยเนี่ยทุกวันนี้ก็ เน้นไปในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาพอสมควรนะเขาพยายามฝึกพยายาม ไขว่คว้าหาความรู้นะครับ ทางด้าน Google เนี่ยอยากรู้อะไรถาม Google ได้สบายๆเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อการทำน้ำหนักการทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรง ครับ
อ่ะ ค่อยๆขยับเข้าไปครับบัวเขียวตบโดยฮุกซ้ายหน้าอย่างที่เรียนไปครับพื้นฐานมวยไทยเขาดีมากนะครับ เรียนรู้ได้หมดทุกอย่างนะครับรวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มารยาทของวงการมวยด้วย
ถูกต้อง ใช่ใช่
อ่ะ บัวเขียวก็ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีเลยครับ ต่อยระดับคู่รองคู่เอกแล้วนะครับปัจจุบันนี้ชื่อเสียงบารมีของเขาก็ต้องบอกว่าในรุ่นนี้เวทนี้น้ำหนักนี้
อ่ะ
ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่านักมวยไทยคนไหนๆครับอ่ะ
เขาบอกว่ามาเลยมาเลยใครอยากเจอมาเลยเวทนี้แล้วก็ไม่กลัว อ่า อ่าก็ดีนะครับเพราะว่ามวยไทยนั้นแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
นั่นแหละครับตอนนี้รัฐบาลสนับสนุนแล้วครับผลักดันมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ก็ โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าทำเงินให้กับประเทศไทยปีปีหนึ่งมากมายมหาศาลครับนี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยเลยครับ
เห็นตั้งงบไว้ห้าร้อยล้านบาทโอ้โหก็เรียกว่าสนุกสนานกันละเผยแพร่กันเต็มที่ จะมาบอกว่ามวยไทยขาดแคลนไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้อยู่ที่การส่งเสริมถูกต้อง ตรงเป้าหมายหรือเปล่าการใช้งบประมาณได้ถูกต้องไหมแล้วก็คุ้มค่าหรือเปล่าอ่ะพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
คุณสอบถามข้อมูล ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ พร้อมด้วยหลังคาจิงโจ้เหล็กทนแกร่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตตรงตามสเปครับประกันสูงสุดสามปีเชิญครับอาจารย์
อ่ะยกนี้ยกที่สามครับ NamPongNoi Sor Sommai ฝ่ายแดงนะครับนักชกจากขอนแก่นอำเภอน้ำพองน้ำเงินบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับมาจากโอไฮโอสหรัฐอเมริกาครับอยู่เมืองไทยสี่ปีฝึกมวยไทยจนคล่องจนเก่งแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงิน อ่ะวันนี้ยกนี้ยกนี้น่าจะรุนแรงยิ่งขึ้นอุณหภูมิเดือดโอ้ยมาอย่าหลวมนะคุณประสิทธิ์โดนนี่เออ
เอาละครับซ้ายได้ขวาดีอาวุธมวยไทยมีทุกอย่างบัวเขียวนะครับ เดินได้ถอยเป็นรุกได้รับดีครับ NamPongNoi ไฟที่ผ่านมา ไปต่อยทรงถอยนะครับแล้วก็พลิกแพ้มาครับ วันนี้ได้โอกาสแก้มือล้างตาครับหนึ่งปีเต็มๆพอดีพอดีนะครับล่าสุด NamPongNoi ไปพลิกชนะเดือนมาที่ลพบุรีครับ
อ่า
ท่านกำนันดงนะครับนายกจำเริญสละชีพนายกเทศบาลเทศมนตรีเมืองลพบุรีเนี่ยครับโอ้โหอาจารย์ยัดนิดเดียวครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าวลูกนี้ก็เจ็บนะถีบอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ทำลายจังหวะอย่างเดียว ทั้งเจ็บทั้งเสียฟอร์มอ้าวอ้าวตอนนี้เดือดปุดๆแล้ว คือมาเข้ามามามาอย่างนี้มันทำให้ฉันอายเออเดินบี้แทงโอ้โห แกครบเครื่อง นี่คือบัวเขียว Jalill Barnes นะครับโอ้โหเสียงดังดังดังเข้าหูทีเดียวครับโอ้
นั่นแหละครับน้ำพองน้อยยังหาช่องเจาะไม่ได้ นั่นแหละครับโดนขาหน้าอีกแล้วน้ำพองน้อย
เออเออเออ เออเออ
ต้นยกนี่โดนลูกทีบครับ แล้วทีบเท้าหลังด้วยอาจารย์
ใช่
แล้ววันนี้ดูนะครับบัวเขียวต่อยเกมรับเลยครับเอาละครับแข้งซ้ายหน้า อ่าเนี่ยครับต้องเก็บให้ได้นะครับเก็บกันได้ได้น้ำพองน้อยเดินเข้าไป
โอ้ มาแต่
ดูนะครับบัวเขียววงในตั้งแขน
ครับ
อย่างที่เรียนไปครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขามีทุกอย่างครับ
ลูก ลูกรับลูกแก้ลูกทำมีหมดนะครับ ชอบตอนจังหวะเกี่ยวขาเมื่อกี้นี่ล้มแผลเลยน้ำพองน้อยออกแข้งขวามาเต็มเต็มจับโยน ทางเดียวของทางด้านน้ำพองน้อยครับต้องบี้ให้ติดตัว นะครับจะเข้าถึงไหมล่ะอ่า อาศัยความแข็งแรงแล้วประกอบกันแต่ว่าอย่าหลวมนะหลวมแล้วโดนนี่เห็นไหมได้ทั้งโอ้โหเอาคืนได้ทีนึง
อ่านั่นแหละครับแข้งขวาดอมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอ่าพยายามกันต่อไปครับน้ำพองน้อย ขยับเข้าไปครับบัวเขียวแข้งขวามาโอ้โหเนี่ยครับซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายปั้นเลยครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ส่งท้ายปลายยกนี้นะครับไปพักชมโฆษณาก็คือสัปดาห์หน้างานเริ่มเวลา
สุดยอด
สิบแปดนาฬิกาครับที่หอประชุมโรงเรียนปทุมธานีอ่ะบนเวทีตามต่อครับอาจารย์
อ่ะยกที่สี่บัวเขียวฟันศอกโอ้โหฝ่ายน้ำเงินนะครับ แดงนะน้ำพองน้อยโอ้โหถึงกับถึงกับสั่นหน้าเลยมึนนี่โดนก็ปลายคาง อ่าละครับนอกในมีได้หมดบัวเขียวนักชกจากสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ว่าอ้าวหนุ่มน้ำพองเป็นยังไง แต่คนนี้ต้องบอกว่าหนุ่มน้ำพองครับ จากทอดแกนมาบวกกัน ไม่อยู่นอกก็โดนอยู่ในก็โดนต้องเดินแล้วคุณประสิทธิ์โอ้โห
เอาละครับ หมัดกับศอกหมัดกับศอกต้องมาแล้วครับทางด้านของน้ำพองน้อยเนี่ยครับวงในเกาะได้ก็ยังตีไม่ได้ครับ วงนอกที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับยกที่ผ่านมาบัวเขียวนี่ไงวิ่วันนี้ต่อยเกมรับต้องบอกว่าเหนียวนึบเลยครับอาจารย์
โอ้โห ไม่ไม่ใช่ว่าเอาใจต่างชาตินะแต่ว่าของเขานี่มันของจริงครับ หมัดเท้าเข่าศอกมีครบนี่หมัดก็ได้แข้งก็ได้เดี๋ยวมาดีดแข้งซ้ายเนี่ยเห็นไหมล่ะข้างในมีศอกอีก โอ้โห นี่ครับมวยไทยมันต้องอย่างนี้หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องศิลปะเพราะนั้นคนไทยคนไทยต้องครบเครื่องแล้วคุณประสิทธิ์โดนเยอะโดนเยอะ
โอ้ย นั่นแหละครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งซ้ายหน้าครับโอ้นู่นนะครับน้ำพองน้อยเก็บกันไม่ได้เลยครับเป้าหมายของน้ำพองน้อยมาถึงตรงนี้ดูจากตรงนี้น่าจะอยู่ที่วงในแต่ว่าเนี่ยครับบัวเขียวไม่แลกด้วยอาจารย์วงใน
เออ โอ้โหเข้าไม่ติดเข้าไม่ถึงนี่เข้ามาเข้ามาก็โดนหมวกกันน็อกสูงสูง อยู่ได้หัวใจนะครับน้ำพองน้อยเข้าไปอ้าวมันต้องมาอย่างนี้บ้างเอออย่าอย่าให้เขาหยามเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนอะไรนะเขาออกด้วยศิลปะมวยไทยชัดๆล้วนๆนะครับเนี่ยใช่ไหมเป็นทุกลูกอะคุณประสิทธิ์
อืมนั่นแหละครับ
ดูดู
แม่ไม้มวยไทยครับมีทุกอย่างครับ แล้วก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วครับว่ารับได้รุกดีครับรายนี้
ครับ
อ่าเนี่ยครับบนเวทีธนภัทรเสือแก้วนี่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องกระตุ้นเลยครับเนี่ยครับเขาออกตาออกอาวุธตลอดเวลาครับ
นั่น โอ้โห ยิ่งชกยิ่งเก่งนะครับ ตอนนี้NamPongNoiดูจะเพลาๆครับเพราะว่ามา เดินเข้าไปก็โดนอยู่ข้างนอกก็โดนขยับก็โดนเออเอายังไงก็ฉันเออขอที่เด็ดสักทีก็แล้วกันดูมาครบเครื่อง คือไม่ได้ว่าหลับหูหลับตาเชียร์นะครับว่ากันตามฝีมือนะคุณประสิทธิ์เห็นไหม
ครับ
ในนอกได้ทั้งหมดนะเออมาหนักๆของเราอย่างเดียวครับต้องเล่นของหนักแล้วคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับ ก็ สัญญาณเตือนให้กับนักมวยไทยนะครับ ว่าชาวต่างชาติเวลานี้ไม่ธรรมดานะครับเขามาฝังตัวอยู่เมืองไทยครับพักชม
อเล็กจิตเมืองนนท์กับผิวผ่องเกียรติทรงฤทธิ์คุณประสิทธิ์
ครับ
โอ้โหแล้วก็เหินลูกสวนออโต้อาวันกับฉลามขาวจิตเมืองนนท์สมิงขาวกับป่าละอูครับน่าสนใจติดตามชมครับ
อ่ะ
บนเวทีบนเวทีก่อน
อ่ะบนเวทีตอนนี้ทางด้านNamPongNoiขวัญและก็กำลังใจนะครับจากพี่จิมมี่วาดี้มาแล้วครับอัดฉีดหนึ่งล้านอาจารย์
หาย
พลิกสถานการณ์ได้ไหมครับน้ำพองน้อยหนึ่งล้านนะครับ
โอ้โห อ้าวอ้าวมา
ต้องพลิกเกมไม่ได้
เออ
เอาละครับหมัดกับศอกต้องมาครับมาแล้วครับอัดฉีดหนึ่งล้านบาทอาจารย์
อ้าวไม้ตายไม้เด็ด ยังไงประเด็นที่ว่าเข้าถึงตัวหรือเปล่าเท่านั้นแหละเห็นไหม แกพลิ้วไหวไปตลอดเลยครับทางด้านอู้มา อย่างว่ายังไม่โดนนะครับถ้าโดนแล้วมันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ ตอนนี้
อ่ะ โอ้
นี่ลูกเป็นอีกนะ
โหเทคนิคสุดยอดเลยครับ
อ่าอ่า
ทางด้านของบัวเขียวแล้วเรียนท่านผู้ชมไว้นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอัดฉีดหนึ่งล้านบาทเคยแตกมาแล้วครับ
เออเออเอา
ขวานคว้าปอนนี่พลพันธ์ได้ไปครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามวยไทยนี่มันหมัดเท้าเข่าโอ้โหดูสิครับจังหวะเกี่ยวเท้านิดเดียวนี่คือเป็นเทคนิค
อ่า
ที่เรียกได้ว่าใช้แก้ทางนะครับ เท้าซ้ายเขาเกี่ยวขาหน้านิดเดียวนักมวยไทยยังหาไม่ค่อยได้นะครับ นี่เขาตำรามีครับแต่ว่าคนไทยเองก็อาจจะมองข้ามไปไม่ค่อยใช้ แม่ไปเน้นแต่ประเภทจับคอตีจับคอตี แต่ว่าลูกนี้เขาสวยงามครับแก้เกี่ยวขาล้มสองทีแล้วนะครับ
อ่ะล็อกเอาไว้ครับ เล่นกับเวลาแล้วครับตอนนี้ทางด้านของบัวเขียวเต็มโชว์ครับ โชว์จินตนาการแล้วนะครับก็อย่างที่อาจารย์เรียนไปครับเทคนิค
ครับ
มวยไทยทุกคนเรียนรู้เหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าใครจะนำมาใช้ได้ดีกว่ากันแหละครับ
ครับ ถูกต้อง
ใครคิดได้เร็วกว่าใครออกก่อนนะครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่พูดแล้วว่าต่อว่าอะไรแต่ว่ามวยไทยเราเนี่ยก็เป็นเยอะนะครับแต่ถึงเวลาแล้วไม่ค่อยเอามาใช้กลัวนะครับไม่กล้านำมาใช้แต่ไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งเขาเขาเรียนรู้แล้วเขาใช้ได้หมดนะครับ คนไทยเองเนี่ยจะเน้นหมัดก็หมัดเข้าไปปลายก็ปั้มตีปั้มตีเวลาซ้อมก็เกาะกระสอบตีหรือว่าซ้อมเชิงทวนเชิงกับลัดตีอย่างเดียวนะครับเตะก็เตะหลับหูหลับตาเตะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องพัฒนาแล้วครับอ่า ของเขานี่เตะถูกต้องเหวี่ยงสะโพกนำไปด้วยมีแรงส่งการต่อยหมัดการฟันศอกอะไรเนี่ยนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าทางด้านNamPongNoiเองก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวรอดู การชี้ขาดอย่างเป็นทางการนี่ดูมีน้ำใจไหมขอโทษขอโพยโอ้โหนี่นะครับ
นี่คือบัวเขียวเลยอาจารย์
อืมถูกต้อง
เขาเรียนรู้ทุกอย่างจริงๆนะครับ
ใช่ใช่
อ่า
อันนี้ก็น่าชื่นชมว่าง่ายๆนะครับใครที่ปฏิบัติถูกต้องตามศิลปะ แม่ไม้มวยไทยวัฒนธรรมไทยนะครับเราก็ต้องชื่นชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติอ่ะ บัวเขียว บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับก็เป็นฝ่ายชนะอีกครั้งหนึ่งซ้ำสองครับ
อ่า